มาเด เอ๊ะฉันอยู่ไหนเนี่ย คือคนดูที่ผมถืออยู่เนี่ยตัวเรียกผีหรือเปล่าเดี๋ยวผมโยนมันทำให้มีเสียงไง พอผีมันได้ยินเสียงมันจะมา เนี่ยผมฟังละ อะไร เฮ้ยรอเสียงรอเสียง ว้าแม่จ๋าป้าจ๋า อุ้ย ตัวใหญ่มากอุ้ย เสียงแต๊ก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 อะไรวะเฮ้ย ไม่ได้แดกกูดอกกูแอบใต้โต๊ะละ เฮ้ยผมจะโยนอันนี้ให้ผีมันไปตรงนู้นดีกว่าคนดูโยนไปตรงนี้นี่
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
Let's go! Let's go boy! Let's go boy! Let's go boy! นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ไปใกล้เลยนะมึง จะได้ เสียงอะไรมันดังก๊อกแก๊ก อุ้ย ไป โอ้ยเฮียตกใจ ไม่จะ ปืนอะไรอ่ะอุ้ย
นะโม
โอ้ มาหากูได้ปืนแล้วเจอกันหน่อยไอ้ผีเหี้ยมันอยู่ไหน เฮ้ย ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดเว้ยไม่เปิดไอ้แม่งทะลุกูแตก โอ้